สวัสดีค่ะ มาทำต้มพะโล้ขาหมูกันดีกว่า มีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่จ้า ขาหมู และมีปลาหมึกกระดอง เครื่องก็สามเกลอ เครื่องพะโล้แล้วก็เป็นผงสำเร็จของพะโล้เนาะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำตาลปี๊บ เราไปทำกันเลยจ้า เจียวสามเกลอ เจียวเครื่องก่อน เจียวพวกปวยกั๊กอบเชยพวกนี้เจียวหมดจ้ะ เจียวให้กลิ่นเขาออก ให้หอม เจียวให้ออกเหลืองๆสักหน่อย เอาหมูลงไปเจียวเลย เอาหมูลงก่อน เอาเครื่องพะโล้ผงใส่ไป แล้วทีนี้ก็เติมละ ปรุงรสละ น้ำตาล เกลือนิดเดียว พวกซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำมันเค็มอยู่แหละ ซีอิ๊วขาว ยี่ห้ออะไรก็ได้ ใส่ได้หมดแหละ รวนให้น้ำตาลออกสีดำๆสักหน่อย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำ หรือว่าซีอิ๊วแดงหวานก็ได้จ้ะ มีซีอิ๊วดำก็ใช้ซีอิ๊วดำ เคี่ยวหมูพวกนี้ให้ สุกแล้วก็ค่อยใส่ไข่ เติมน้ำก่อนถึงจะใส่ไข่ ถ้าเราใส่ไข่อย่างนี้เลยแล้วเราคนนะไข่เละหมด ไข่เป็นแผลหมดเลยจ้ะ มันเป็นกาขาหมูด้วย ไม่ใช่เนื้อ เนี่ยขึ้นเป็นฟองฟอดแล้วอย่างนี้ใช้ได้จ้ะ ทีนี้เราจะเติมน้ำละ น้ำตาลปุดๆแล้วก็เติมน้ำแล้วจ้า มันจะหอม และจะอร่อย เติมน้ำลงไป ไม่ต้องเติมให้เยอะ ใส่ไข่และทีนี้ใส่ไข่แล้ว ใส่ไข่แล้วก็ตุ๋นกันยาวเลยจ้า เดี๋ยวค่อยมาดูตอน ตอนเสร็จแล้วก็แล้วกันเนาะ สรุปตอนเสร็จเลยทีนี้ จะตุ๋นไฟอ่อนๆจน จน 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 จนเสร็จเลยจ้ะ ฟองนี่เราต้องตักออกบ้างนะ เริ่ม ไข่ก็เริ่มได้ที่ทีนี้ใส่ปลาหมึก ปลาหมึกกระดองเนื้อหนาๆ ใส่ปลาหมึกกระดองไปด้วย ก็กินเหมือนปลาหมึกต้มหวานเนาะ คล้ายๆกัน ใส่ตอนสุดท้ายเลยปลาหมึก ใส่ตอนสุดท้ายเลยจ้า เดี๋ยวมาดูหน้าตากันเด้อว่าน่ากินขนาดไหนนาด